สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Story รายการที่จะนำเสนอเรื่องราว History หรือประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ ผมจะพาทุกท่านไปยังเกาะอังกฤษย้อนอดีตกลับไปยังช่วงกลางศตวรรษที่ 17 กันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยุคนั้นอังกฤษปกครองโดยกษัตริย์ราชวงศ์สจ๊วตที่สืบสันตติวงศ์มาจากพระเจ้าเจมส์ที่ 6 แห่งสกอตแลนด์หรือพระเจ้าเจมส์ที่ 1 แห่งอังกฤษ รัฐสภาอังกฤษและประชาชนส่วนใหญ่นับถือโปรเตสแตนต์ภายใต้คริสตจักรอังกฤษหรือแองกลิกัน ถือเป็นยุคแห่งความปั่นป่วนทางการเมือง ศาสนาและสังคมเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักในวันนี้ที่จะเริ่มต้นตั้งแต่แผ่นดินพระเจ้าเจมส์ที่ 2 ผมขอย้อนไปถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นกันสักหน่อยนะครับ ตุลาคมปี 1633 พระเจ้าเจมส์ที่ 2 ประสูติเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 2 ของพระเจ้าชาร์ลที่ 1 และพระนางอองริเอตตามาเรียแห่งฝรั่งเศส ซึ่งพระนางก็เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 4 แห่งฝรั่งเศส เท่ากับว่าพระเจ้าเจมส์ที่ 2 เป็นหลานตาของกษัตริย์ฝรั่งเศส ส่วนพระราชโอรสองค์โตก็คือพระเจ้าชาร์ลที่ 2 นั่นเองนะครับ ปี 1642 ถึงปี 1651 เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างฝ่ายภักดีกษัตริย์กับฝ่ายนิยมสาธารณรัฐหรือราวเฮดที่นำโดยโอลิเวอร์ครอมเวลล์เหตุเพราะกษัตริย์ชาร์ลที่ 1 ซึ่งถือมั่นในสิทธิเทวราชา ใช้อำนาจเผด็จการไม่เรียกประชุมรัฐสภาถึง 11 ปี พยายามปฏิรูปคริสตจักรอังกฤษหรือแองกลิกันให้มีแนวทางคาทอลิกมากขึ้น นอกจากนี้ยังเก็บภาษีที่ขูดรีดอย่างพลการ เหตุการณ์ในเดือนมกราคมปี 1642 พระองค์ทรงนำทหารเข้ามาในรัฐสภาสามัญชน จับกุมสมาชิกสภา 5 คน ในข้อหากบฏสร้างความตกตะลึงและบั่นทอนความไว้วางใจจากรัฐสภา มีนาคมปี 1642 สงครามกลางเมืองจึงปะทุขึ้น พระเจ้าชาร์ลที่ 1 ทรงย้ายราชสำนักไปยังออกฟอร์ดเป็นฐานที่มั่นหลักในช่วงเวลานี้เจ้าชายเจมส์ก็ได้ลี้ภัยไปด้วย ปี 1644 เจ้าชายเจมส์ได้รับการแต่งตั้งเป็นดยุคแห่งยอร์กและทรงลี้ภัยไปพำนักที่เนเธอร์แลนด์ในเวลาต่อมา ปี 1649 ผลของสงครามกลางเมืองฝ่ายกษัตริย์พ่ายแพ้ พระเจ้าชาร์ลที่ 1 ถูกบั่นพระเศียรเป็นเวลายาวนานกว่า 11 ปี ที่อังกฤษสู่ยุคไร้กษัตริย์โอลิเวอร์ครอมเวลล์ประกาศอังกฤษเป็นสาธารณรัฐตั้งตนเป็นผู้พิทักษ์แผ่นดินปกครองอังกฤษเบ็ดเสร็จต่อมาในปี 1660 ฟื้นฟูราชวงศ์อีกครั้ง พระเจ้าชาร์ลที่ 2 ขึ้นครองราชย์แม้กษัตริย์องค์ใหม่จะเป็นโปรเตสแตนต์ตามกฎหมาย แต่ในใจพระองค์ยังคงโน้มไปทางคาทอลิกในปีนี้เจ้าชายเจมส์สมรสกับแอนไฮบุตรีของเอิร์ลแห่งคลาเรนดอน มีพระธิดา2องค์ คือแมรี่และแอน ราวปี 1668 เจ้าชายเจมส์เข้ารีตเป็นคาทอลิก ปี 1671 แอนไฮสิ้นพระชนม์เจมส์สมรสใหม่กับเจ้าหญิงแมรี่แห่งโมเดนาในปี 1673 โดยโมเนนาเนี่ยก็เป็นรัฐอิสระนะครับ ปัจจุบันอยู่ในประเทศอิตาลี ปี 1677 เจ้าหญิงแมรี่ พระธิดาองค์โตของเจมส์สมรสกับพระเจ้าวิลเลียมแห่งออเรนจ์ สตัดโฮลเดอร์ หรือผู้ครองสาธารณรัฐดัตช์หรือนครรัฐเนเธอร์แลนด์ ปี 1679 ถึงปี 1681 ปลายรัชกาลพระเจ้าชาร์ลที่ 2 เกิดวิกฤตสืบราชสันตติวงศ์เมื่อสมาชิกรัฐสภากลุ่มหนึ่งหวั่นเกรงการมีองค์ราชาเป็นคาทอลิกพยายามออกกฎหมายยกเว้น เป็นการตัดสิทธิ์เจ้าชายเจมส์ในยุคแห่งยอร์กไม่ให้สืบราชบัลลังก์เกิดการแบ่งฝั่งทางการเมืองครั้งใหญ่กลุ่มสนับสนุนกฎหมายยกเว้นเรียกว่ากลุ่มวิกส่วนกลุ่มต่อต้านและสนับสนุนสิทธิ์ของเจมส์เรียกว่าทอรี่นี่เป็นจุดกำเนิดพรรคการเมืองอังกฤษสองขั้วฝ่ายวิกอ้างถึงศาสนาและเสรีภาพประชาชนในการป้องกันทรราชคาทอลิกส่วนทอรี่อ้างถึงราชสมบัติอันชอบธรรมและจงรักภักดีต่อราชบัลลังก์ผลสุดท้ายในปี 1681 พระเจ้าชาร์ลที่ 2ทรงยุบสภาเพื่อสกัดไม่ให้ผ่านกฎหมายยกเว้นและทรงปกครองโดยไม่เรียกประชุมสภาอีกเลยตลอด 4 ปีสุดท้ายของรัชกาลกุมภาพันธ์ปี 1685 พระเจ้าชาร์ลที่ 2 สวรรคตโดยไม่มีรัชทายาทอันชอบธรรมเจ้าชายเจมส์ในยุคแห่งยอร์กพระอนุชาขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเจมส์ที่ 2 การมีกษัตริย์คาทอลิกบนบัลลังก์อังกฤษสร้างความกังวลแก่ประชาชนโปรเตสแตนต์จำนวนมากตั้งแต่แรกเริ่มไม่นานนักหลังจากพระองค์ขึ้นครองบัลลังก์ในเดือนมิถุนายนปี 1685 พระองค์ต้องเผชิญกับการก่อกบฏของเจมส์สกอตในยุคแห่งมอนมัตบุตรนอกสมรสของคิงชาร์ลที่ 2 ที่อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์และใช้สัญลักษณ์โปรเตสแตนต์ต่อต้านพระองค์การกบฏนั้นถูกปราบอย่างรวดเร็วในยุทธการเซตมัวพระเจ้าเจมส์ลงโทษผู้ก่อกบฏอย่างรุนแรงในการพิจารณาที่เรียกว่า Bloody Assize หรือศาลพิพากษาเลือดในยุคแห่งมอนมัตและผู้สมรู้ร่วมคิดนับร้อยชีวิตถูกประหารเหตุการณ์ครั้งนี้ตอกย้ำความโหดร้ายของสงครามกลางเมืองในยุคก่อนที่ยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจชาวอังกฤษไม่มีใครต้องการให้เกิดความขัดแย้งขึ้นอีกปี 1687 พระเจ้าเจมส์ทรงออกประกาศว่าด้วยการผ่อนผันเพื่อมอบเสรีภาพในการนับถือคาทอลิกและโปรเตสแตนต์นอกคริสตจักรโดยยกเลิกกฎหมายลงโทษทางศาสนาที่มีอยู่ทรงอนุญาตให้ชาวคาทอลิกดำรงตำแหน่งนายทหารในกองทัพซึ่งขัดต่อกฎหมายของรัฐสภาสร้างความไม่พอใจเป็นวงกว้างแม้หลายคนจะสนับสนุนเสรีภาพทางศาสนาแต่เกรงว่าพระเจ้าเจมส์มีเจตนาเอื้อประโยชน์แก่คาทอลิกเกินควรในขณะที่พระธิดาทั้งสองของพระเจ้าเจมส์ทรงเป็นโปรเตสแตนต์อย่างเคร่งครัดทำให้ประชาชนเชื่อว่าจะมีพระมหากษัตริย์โปรเตสแตนต์ขึ้นครองราชย์ในอนาคตความหวังของประชาชนนั้นมุ่งไปที่เจ้าหญิงแมรี่พระธิดาองค์โตและพระสวามีของพระนางคือพระเจ้าวิลเลียมที่ 3 แห่งออเรนจ์ที่เป็นโปรเตสแตนต์ทั้งสองพระองค์จุดแตกหักก็ได้มาถึงในปี 1688 นะครับความหวังของประชาชนริบหรี่ลงเมื่อชายาองค์ที่2ของพระเจ้าเจมส์ให้กำเนิดพระโอรสเจมส์ฟรานซิสเอ็ดเวิร์ดสจ๊วตในเดือนมิถุนากลายเป็นรัชทายาทลำดับแรกแทนที่พระธิดาทั้งสองของพระเจ้าเจมส์การประสูติของเจ้าชายคาทอลิกสร้างความหวาดหวั่นแก่ชนชั้นนำโปรเตสแตนต์ว่าอังกฤษจะตกอยู่ใต้ราชวงศ์คาทอลิกไปอีกยาวนานผนวกกับไม่กี่วันก่อนหน้าอาร์คบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีและบิชอปอีก6คนหรือ Seven Bishops ที่คัดค้านประกาศผ่อนผันของกษัตริย์ถูกกุมตัวไปยังหอคอยแห่งลอนดอนดำเนินคดีข้อหาขัดคำสั่งแต่ศาลตัดสินยกฟ้องในที่สุดขุนนางอังกฤษ7คนที่ต่อมาถูกเรียกว่า7อมตะหรือ Immortal Seven ก็ได้ส่งสารลับเชิญให้พระเจ้าวิลเลียมแห่งออเรนจ์ยกทัพมาอังกฤษเพื่อปกป้องโปรเตสแตนต์และเสรีภาพของอังกฤษวิลเลียมซึ่งเล็งเห็นโอกาสในการผนึกกำลังอังกฤษเพื่อต่อต้านฝรั่งเศสศัตรูคาทอลิกที่แข็งแกร่งในยุโรปตอบรับคำเชิญทันทีข่าวลือเรื่องการรุกรานของเนเธอร์แลนด์ถึงพระกรรณกษัตริย์หากแต่พระเจ้าเจมส์ไม่เชื่อว่าลูกเขยและธิดาของตนจะทำการอุกอาจบุกมาโจมตีกลับคิดว่านี่เป็นการเตรียมการของเนเธอร์แลนด์เพื่อทำสงครามกับพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศสดังนั้นพระองค์จึงไม่ทันได้เตรียมตัววันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 1688 พระเจ้าวิลเลียมยกพลข้ามทะเลมาขึ้นฝั่งที่เมืองบริกแฮมทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษพร้อมกองทัพราว 14,000 นายพระเจ้าเจมส์ปฏิเสธที่จะส่งกองทัพไปเผชิญหน้ากับผู้รุกรานและในความจริงนายพลและขุนนางหลายคนอีกทั้งพระญาติสนิทของพระองค์รวมถึงแอนพระธิดาคนรองก็พากันแปรพักและละทิ้งกษัตริย์กันหมดแล้วพระเจ้าวิลเลียมนำขบวนทัพเข้าสู่ลอนดอนโดยไม่มีการต่อสู้นี่คือการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์เป็นการเปลี่ยนผ่านอำนาจโดยไม่มีการนองเลือดพระเจ้าเจมส์พยายามหลบหนีจากอังกฤษแต่ถูกจับได้โดยชาวประมงที่ชายฝั่งเคนต์และถูกส่งตัวกลับไปที่ลอนดอนแต่พระเจ้าวิลเลียมแห่งออเรนจ์ยอมให้พระเจ้าเจมส์ออกจากราชอาณาจักรพระองค์ให้ทหารดัตช์คุ้มกันพระเจ้าเจมส์ไปยังลอเชสเตอร์ในเคนต์และในครั้งนี้พระเจ้าเจมส์ก็หนีได้สำเร็จขึ้นฝั่งที่ฝรั่งเศสอย่างปลอดภัยในวันคริสต์มาสอีฟปี 1688 12 กุมภาพันธ์ในปีถัดมารัฐสภาประกาศว่าพระเจ้าเจมส์ที่ 2สละราชบัลลังก์โดยพฤตินัยเนื่องจากทรงละทิ้งพระราชภารกิจและละเมิดกฎหมายบ้านเมืองจากนั้นรัฐสภาได้อัญเชิญเจ้าหญิงแมรี่และพระเจ้าวิลเลียมขึ้นเป็นกษัตริย์แม้ว่าเจ้าหญิงแมรี่จะมีสิทธิ์ในการขึ้นครองราชย์เป็นลำดับแรกแต่พระเจ้าวิลเลียมปฏิเสธที่จะยอมรับบทบาทที่ด้อยกว่าภรรยาดังนั้นรัฐสภาจึงตัดสินใจให้วิลเลียมและแมรี่ครองราชย์ร่วมกันเป็นพระเจ้าวิลเลียมที่ 3 กษัตริย์ราชสวามีและพระราชินีนาถแมรี่ที่ 2 แห่งอังกฤษสก็อตแลนด์และไอร์แลนด์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกมีขึ้นในเดือนเมษายนปี 1689 ได้มีการอ่านปฏิญญาว่าด้วยสิทธิหรือ Declaration of Rights ยืนยันว่าพระมหากษัตริย์จะไม่สามารถเก็บภาษีหรือบริหารงานยุติธรรมโดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา ดุลยภาพของอำนาจระหว่างพระมหากษัตริย์และรัฐสภาได้เปลี่ยนแปลงอย่างถาวร ต่อมารัฐสภาได้ออกพระราชบัญญัติว่าด้วยสิทธิหรือ Bill of Rights ปีคริสต์ศักราช 1689 ยืนยันสิทธิของรัฐสภาและจำกัดอำนาจของพระมหากษัตริย์ รัฐสภาได้ควบคุมการกำหนดผู้ที่จะขึ้นครองราชย์และกำหนดว่าพระมหากษัตริย์จะต้องเป็นโปรเตสแตนต์ นอกจากนี้ยังมีการกำหนดให้มีการเลือกตั้งรัฐสภาใหม่อย่างน้อยทุกๆ 3 ปี ต่อมาปรับเป็น 7 ปี และปัจจุบันคือ 5 ปี และทุกปีพระมหากษัตริย์ต้องขอความเห็นชอบจากรัฐสภาในการต่ออายุการจัดสรรงบประมาณสำหรับกองทัพบกและกองทัพเรือ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้พระมหากษัตริย์จำเป็นต้องมีที่ปรึกษาหรือรัฐมนตรีที่สามารถรับรองเสียงข้างมากในสภาสามัญชนและสภาขุนนางได้ เพื่อให้การปกครองเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในรัฐสภามีกลุ่มหลัก2กลุ่ม คือวิกและทอรี่ ซึ่งพรรคคอนเซอร์เวทีฟหรือพรรคอนุรักษ์นิยมในปัจจุบัน ยังคงถูกเรียกว่าทอรี่ในบางครั้ง นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของระบอบพรรคการเมืองอย่างเป็นทางการในอังกฤษ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับการพัฒนาสื่อเสรี ตั้งแต่ปี 1695 หนังสือพิมพ์ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการโดยไม่ต้องมีใบอนุญาตจากรัฐบาล ทำให้มีจำนวนหนังสือพิมพ์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกฎหมายที่ผ่านหลังการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์ยังคงมีความสำคัญ แต่ไม่สามารถยืนยันนโยบายหรือการกระทำใดๆ หากรัฐสภาไม่เห็นด้วย หลังจากรัชสมัยของพระเจ้าวิลเลียมที่ 3 บทบาทของรัฐมนตรีค่อยๆมีความสำคัญมากกว่าพระมหากษัตริย์ แต่ยังไม่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยในความหมายสมัยใหม่ เนื่องจากจำนวนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภายังมีจำนวนน้อยมาก เฉพาะผู้ชายที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินมูลค่าหนึ่งเท่านั้นที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง และไม่มีผู้หญิงคนใดมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลย บางเขตเลือกตั้งถูกควบคุมโดยครอบครัวที่ร่ำรวยเพียงครอบครัวเดียว เรียกว่า Pocket Borough ส่วนเขตเลือกตั้งอื่นๆ มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงน้อยมาก เรียกว่า Rotten Borough แม้ว่าพระเจ้าวิลเลียมขึ้นครองราชย์โดยไม่มีการนองเลือด แต่การรักษาราชบัลลังก์กลายเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะยังมีชาวอังกฤษและสกอตจำนวนมากที่มองว่าพระเจ้าเจมส์ที่ 2 เป็นกษัตริย์ที่ชอบธรรม ผู้ที่สนับสนุนพระเจ้าเจมส์ถูกเรียกว่าจาโคไบต์ซึ่งบางส่วนเข้าร่วมกับเจมส์ในการลี้ภัยที่ฝรั่งเศส และบางส่วนก็เป็นผู้สนับสนุนลับในอังกฤษและสกอตแลนด์ คำว่าจาโคไบต์มาจากคำในภาษาละตินจาโคบุสที่หมายถึงเจมส์ส่วนพระเจ้าเจมส์ที่ 2 ก็มิได้ยอมแพ้โดยสิ้นเชิง การลี้ภัยไปฝรั่งเศสก็เหมือนกับการตั้งหลักพฤษภาคมปี 1689 วิลเลียมและแมรี่สวมมงกุฎเป็นกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ ในปีนี้พระเจ้าเจมส์ที่ 2 ได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ยกกองทัพบุกไอร์แลนด์เพื่อกู้บัลลังก์โดยมีชาวไอริชคาทอลิกหนุนหลัง และเอาชนะกองกำลังโปรเตสแตนต์ที่นั่น วิลเลียมจึงนำกองทัพของตนไปยังไอร์แลนด์และปราบกองทัพของเจมส์ที่สมรภูมิบอย เกิดสงครามวิลเลียมในไอร์แลนด์ สมรภูมิบอยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 1690 ทั้งสองฝ่ายตั้งทัพกันอยู่สองฝั่งแม่น้ำบอย กองทัพม้าของวิลเลียมสามารถข้ามลำน้ำและเริ่มล้อมกองทัพของพระเจ้าเจมส์ พระเจ้าเจมส์หลบหนีไปได้ กองทัพจำต้องล่าถอย เหตุการณ์นี้ทำให้วันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี มีการเฉลิมฉลองชัยชนะของโปรเตสแตนต์ที่ไอร์แลนด์เหนือ เรียกว่า The Twelve หรือ Orangemen Day กรกฎาคมปี 1691 ยุทธการออกริม กองทัพไอริชคาทอลิกพ่ายแพ้กองทัพวิลเลียมที่ 3 เป็นจุดสิ้นสุดการต่อสู้ของเหล่าจาโคไบต์บนเกาะไอร์แลนด์ ตุลาคมปี 1691 เกิดสนธิสัญญาลิเมริกยุติสงครามวิลเลียมในไอร์แลนด์อย่างเป็นทางการ และให้เสรีภาพแก่ชาวคาทอลิกไอริช แต่ต่อมาสัญญาฉบับนี้กลับได้รับการพิสูจน์ว่าไร้ค่า เมื่อรัฐสภาอังกฤษยึดทรัพย์สินเจ้าของที่ดิน และจำกัดสิทธิชาวคาทอลิกอย่างเข้มงวด รวมถึงการห้ามไม่ให้ชาวคาทอลิกมีส่วนร่วมในรัฐบาล ชาวคาทอลิกไอริชต้องหลบหนีจากบ้านเกิด สงครามวิลเลียมในไอร์แลนด์ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสงคราม 9 ปี ระหว่างมหาอำนาจในยุโรปคือฝรั่งเศสนำโดยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ที่พยายามขยายดินแดนกับฝ่ายสัมพันธมิตรใหญ่ได้แก่อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ สเปน และจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าสงครามจะกระจุกตัวอยู่ในยุโรปเป็นส่วนใหญ่ แต่การต่อสู้ได้แพร่กระจายไปยังอาณานิคมในทวีปอเมริกา อินเดีย และแอฟริกาตะวันตกอีกด้วย ค่าใช้จ่ายมหาศาลในการทำสงคราม รัฐสภาอังกฤษต้องปรับระบบคลังแผ่นดินในปี 1690 จัดตั้งกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อตรวจสอบค่าใช้จ่ายราชสำนัก และในปี 1694 ธนาคารแห่งอังกฤษก็ได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อระดมทุนให้รัฐบาลกู้ยืมมาทำสงคราม โดยออกพันธบัตรสาธารณะ นับเป็นจุดเริ่มต้นของระบบธนาคารสมัยใหม่ และหนี้สาธารณะในอังกฤษ ในช่วงต้นทศวรรษ 1690 นี้ พระเจ้าวิลเลียมยังคงต้องเผชิญกับความไม่เห็นด้วย และการก่อกบฏในสกอตแลนด์ก็ยังคงยืดเยื้อ 1 มกราคมปี 1692 เป็นวันที่หัวหน้าตระกูลต่างๆของแคว้นไฮแลนด์ในสกอตแลนด์ต้องสาบานความจงรักภักดีต่อกษัตริย์วิลเลียมและแมรี่ โดยพระเจ้าวิลเลียมได้เสนอเงื่อนไขสันติภาพแก่ชาวไฮแลนด์ หากพวกเขาสาบานความจงรักภักดีต่อพระองค์ 13 กุมภาพันธ์ ปี 1692 เมื่อหัวหน้าตระกูลแมคโดนัลด์แห่งเกลนโค เกิดความล่าช้าในการสาบานจงรักภักดีต่อกษัตริย์องค์ใหม่ วิลเลียมตัดสินใจสั่งการให้กองทัพรัฐบาลสกอตแลนด์สังหารหมู่ตระกูลแมคโดนัลด์ที่หุบเขาเกลนโค ซึ่งการกระทำนี้สร้างความไม่ไว้วางใจในหมู่ชาวสกอตต่อรัฐบาลใหม่ อีกทั้งยังเป็นแรงหนุนให้จาโคไบต์ในสกอตแลนด์แข็งแกร่งขึ้น กลายเป็นเหตุการณ์ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวสกอตจนถึงทุกวันนี้ ปี 1694 ควีนแมรี่ที่ 2 สวรรคต พระเจ้าวิลเลียมยังคงครองราชบัลลังก์ต่อ และภายหลังสงคราม 9 ปีในยุโรปสิ้นสุดลง พระเจ้าวิลเลียมก็ได้รับการยอมรับจากพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ให้เป็นกษัตริย์อังกฤษอันชอบธรรม ลงนามในสนธิสัญญาไลสวิกในปี 1697 ปี 1701 พระเจ้าเจมส์ที่ 2 เสด็จสวรรคตในฝรั่งเศส แต่การต่อสู้ของจาโคไบต์ยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายปี ปี 1702 พระเจ้าวิลเลียมที่ 3 สวรรคต พระองค์ไม่มีทายาทสืบทอดราชบัลลังก์ เจ้าหญิงแอนวัย 37 ชันษา พระขนิษฐาของพระนางแมรี่ที่ 2 จึงเถลิงถวัลยราชสมบัติสืบแทน การที่พระราชินีนาถแอนไม่มีพระโอรสหรือพระธิดาที่รอดชีวิต สถานการณ์นี้ก่อให้เกิดความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการสืบราชสันตติวงศ์ในอังกฤษ เวลส์ ไอร์แลนด์ และสกอตแลนด์ ดังนั้นในปีคริสต์ศักราช 1707 จึงมีการลงนามพระราชบัญญัติสหภาพ หรือเรียกว่าสนธิสัญญาสหภาพ หรือ The Act of Union ในสกอตแลนด์ ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งราชอาณาจักรบริเตนใหญ่ หรือเกรทบริเตน แม้ว่าสกอตแลนด์จะไม่เป็นประเทศเอกราชอีกต่อไป แต่ยังคงรักษาระบบกฎหมาย ระบบการศึกษา และคริสตจักรเพรสไบทีเรียนของตนไว้ การรวมชาติครั้งนี้ถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากหลายฝ่ายในสกอตแลนด์ ส่วนฝ่ายจาโคไบต์ยังคงพยายามวางตัวเจมส์เอ็ดเวิร์ดสจ๊วตพระราชโอรสของพระเจ้าเจมส์ที่ 2 ให้ขึ้นครองราชย์ ปี 1708 เจมส์เอ็ดเวิร์ดได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส พร้อมกองกำลังจาโคไบต์ให้พยายามบุกสกอตแลนด์ แต่ก็ล้มเหลว ปี 1714 เมื่อสมเด็จพระราชินีนาถแอนเสด็จสวรรคต รัฐสภาอังกฤษได้เลือกเจ้าชายจอร์จหลุยส์แห่งฮันโนเวอร์ พระญาติชาวเยอรมันที่นับถือโปรเตสแตนต์และเป็นพระญาติใกล้ชิดที่สุดของควีนแอนขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจอร์จที่ 1 แห่งบริเตนใหญ่ ว่ากันว่าควีนแอนน์เคยทาบทามให้เจมส์เอ็ดเวิร์ดขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อหากเปลี่ยนเป็นโปรเตสแตนต์แต่เจมส์ปฏิเสธ พระเจ้าจอร์จที่ 1 ไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีนัก ซึ่งทำให้พระองค์ต้องพึ่งพารัฐมนตรีในการบริหารราชการแผ่นดิน รัฐมนตรีที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในรัฐสภาได้รับการขนานนามว่านายกรัฐมนตรีหรือ Prime Minister โดยบุคคลแรกที่ได้รับตำแหน่งนี้คือเซอร์โรเบิร์ต วอลโพลซึ่งดำรงตำแหน่งนี้ถึง 21 ปี ตั้งแต่ปี 1721 ถึงปี 1742 ควบตำแหน่งขุนคลังเอกหรือรัฐมนตรีคลัง กรกฎาคมปี 1715 หลังจากพระเจ้าจอร์จเสวยราชย์ได้ไม่นาน จอห์น เอิร์ลสคีน เอิร์ลแห่งมา ขุนนางและนักการเมืองชาวสกอต อดีตสมาชิกองคมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศ สังกัดพรรคทอรี่ ถูกปลดจากตำแหน่งทางการเมืองพร้อมพรรคทอรี่ที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งในปี 1715 ทำให้เขาสูญเสียอำนาจ และได้แปรพักตร์ชูธงประกาศกบฏเพื่อราชวงศ์สจ๊วตที่แคว้นไฮแลนด์ในสกอตแลนด์เพื่อล้มล้างรัฐบาลและกษัตริย์เยอรมัน เขารวบรวมสมัครพรรคพวกจาโคไบต์ราว 6,000 คนบุกลงใต้ เข้าปะทะกับกองกำลังบริเตนใหญ่ จาโคไบต์ไม่สามารถต้านทานได้ ต้องถอยร่นกลับขึ้นเหนือ แม้เจมส์เอ็ดเวิร์ดเดินทางจากฝรั่งเศสมาถึงสกอตแลนด์ในเดือนธันวาคมเพื่อยืนหยัดทำการกบฏ แต่กองกำลังจาโคไบต์ทยอยสลายตัวเจมส์และเอิร์ลแห่งมาจำต้องหนีไปฝรั่งเศส คิงจอร์จไม่ปราณี ผู้สนับสนุนเจมส์ทุกคนถูกสังหาร บ้านเรือนถูกทำลาย ปี 1716 หลังจากสงครามชิงราชบัลลังก์สเปน พระเจ้าหลุยส์ที่ 15 แห่งฝรั่งเศสทำสัญญาสันติภาพกับอังกฤษ หรือ Anglo-French Alliance ผนึกกำลังเพื่อคานอำนาจสเปนที่ส่อแววขยายอำนาจและรุกรานยุโรป ส่งผลให้เจมส์เอ็ดเวิร์ดถูกเนรเทศจากฝรั่งเศสไปพำนักที่ปาลาโซมูติในกรุงโรมตามคำเชิญขององค์สมเด็จพระสันตะปาปา ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางราชสำนักสจ๊วตพลัดถิ่น ปี 1720 ชาร์ลเอ็ดเวิร์ดสจ๊วตบุตรแห่งเจมส์เอ็ดเวิร์ดหลานชายของพระเจ้าเจมส์ที่ 2 ประสูติและเติบโตที่กรุงโรม รู้จักกันในชื่อบอนนี่ปรินซ์ชาลีที่แปลว่าเจ้าชายชาลีรูปงาม และได้รับการขนานนามว่า Young Pretender ส่วนเจมส์ผู้เป็นบิดารู้จักกันในชื่อ Old Pretender คำว่า Pretender มาจากคำภาษาฝรั่งเศสที่หมายถึงผู้เรียกร้อง บิดาและบุตรเป็นผู้เรียกร้องบัลลังก์อังกฤษ ภารกิจกอบกู้บัลลังก์จึงตกเป็นของ Young Pretender ปี 1727 พระเจ้าจอร์จที่ 2 แห่งฮันโนเวอร์ขึ้นครองราชย์ปี 1740 ถึงปี 1748 เกิดสงครามสืบราชบัลลังก์ออสเตรีย อังกฤษเคียงข้างราชวงศ์ฮับบูร์กแห่งออสเตรีย ดัตช์และรัสเซีย สู้รบกับฝรั่งเศส ปรัสเซีย และสเปน ซึ่งกองกำลังจาโคไบต์นำโดยเจ้าชายชาลีอยู่ข้างฝรั่งเศสในศึกครั้งนี้ และในระหว่างที่อังกฤษส่งกองทัพมารบในยุโรป ฝรั่งเศสและสเปนจึงสบโอกาสให้เจ้าชายชาลี ยกทัพเพื่อก่อกบฏบนเกาะบริเตน กรกฎาคมปี 1745 เจ้าชายชาลีก็ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มไฮแลนด์และฝรั่งเศสเพื่อพยายามฟื้นฟูกู้ราชบัลลังก์ราชวงศ์สจ๊วตเดินทางมาถึงสกอตแลนด์เป็นครั้งแรก พร้อมกับผู้ติดตามทั้ง 7 และกล่าวว่าข้าพเจ้ามาถึงบ้านแล้ว กองทัพจาโคไบต์นับพันภายใต้การนำของเจ้าชายชาลี ประสบความสำเร็จในช่วงแรก สามารถยึดเมืองเอดินบะระ เมืองหลวงของสกอตแลนด์ไว้ได้ และเจ้าชายอ้างตนเป็นกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ ต่อมากองทัพจาโคไบต์ได้รับชัยชนะในยุทธการเพรสตันแพนในเดือนกันยายน ปี 1745 กองกำลังจาโคไบต์ไฮแลนเดอร์เหล่านี้พกพาอาวุธที่น่ากลัว รวมถึงมีดสั้นที่เรียกว่าเดิร์กและดาบยาวสองมือที่เรียกว่าเคลมมอร์ พวกเขาปกป้องตัวเองด้วยโล่เหล็กขนาดเล็กที่เรียกว่าทาเจส หลังจากชัยชนะครั้งนั้น กองทัพจาโคไบต์บุกลงใต้ต่อไปถึงดาร์บี้ แต่เนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากอังกฤษที่ไม่เพียงพอ ตามความเชื่อมั่นเดิมของพรินซ์ชาลี ประกอบกับเกิดความเห็นแตกแยกในหมู่ผู้นำจาโคไบต์ในที่สุดเจ้าชายชาลีจำใจ ถอยกลับไฮแลนด์และรอคอยความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสตามที่คุยกันไว้ แต่ก็ไร้วี่แวว ในระหว่างนี้ ฝ่ายอังกฤษภายใต้การนำของเจ้าชายวิลเลียมในยุคแห่งคัมเบอร์แลนด์พระราชโอรสของพระเจ้าจอร์จที่ 2 ซึ่งต้องถอนทัพกลับจากสงครามในยุโรปติดตามพวกจาโคไบต์อย่างไม่ลดละเกิดการปะทะย่อยบ่อยครั้ง จนในที่สุดสองกองทัพเผชิญหน้ากันณทุ่งราบคัลโลเดนใกล้อินเวอร์เนสในวันที่ 16 เมษายน ปี 1746 เกิดยุทธการคัลโลเดน การจัดทัพครั้งนี้ฝ่ายอังกฤษมีทหารร่วม 10,000 นาย ส่วนฝ่ายจาโคไบต์เหลือกำลังรบราว 5,000 นาย ที่ต่างอ่อนล้าและหิวโหยจากการเดินทางไกล เมื่อการรบเริ่มขึ้น ทหารไฮแลนด์เปิดฉากชาร์จใส่แนวกองทัพรัฐบาล ตามแบบฉบับการรบของไฮแลนเดอร์ แต่ถูกตอบโต้ด้วยห่ากระสุนปืนใหญ่ และปืนไฟอย่างหนาแน่น พื้นที่โล่งและอ่อนนุ่มชุ่มน้ำทำให้ทหารจาโคไบต์จำนวนมาก ถูกยิงล้มตายก่อนเข้าถึงแนวข้าศึก เพียง 40 นาที กองทัพจาโคไบต์ก็แตกพ่ายอย่างสิ้นเชิง มีผู้เสียชีวิตราว 2,000 คน ถูกจับเป็นเชลยอีกราว 1,000 คน ในขณะที่กองกำลังรัฐบาลเสียกำลังพลไปเพียงหลักร้อย ยุทธการคอลโลเดนถือเป็นการสังหารหมู่ที่รวดเร็ว รุนแรงและโหดร้าย เป็นสงครามการต่อสู้บนบกครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินอังกฤษ เจ้าชายชาลีทรงหนีรอดอย่างหวุดหวิดและด้วยความช่วยเหลือจากผู้ภักดี พระองค์เสด็จหนีจากสกอตทางเกาะสกาย กลับสู่วังแวร์ซายในปารีส หลังจากสมรภูมิคัลโลเดนในยุคแห่งคัมเบอร์แลนด์ไม่แสดงความเมตตาต่อชาวไฮแลนด์ที่พ่ายแพ้ ทหารของเขามุ่งหน้าไปตามหุบเขาและเกาะต่างๆในสกอตแลนด์ ฆ่า ทำลาย ยึดบ้านเรือน และขโมยพืชผล ในเวลาต่อมา อำนาจและอิทธิพลของกลุ่มชาวไฮแลนด์ลดลงอย่างมาก หัวหน้ากลุ่มต่างๆ กลายเป็นเจ้าของที่ดิน หากได้รับความโปรดปรานจากกษัตริย์บริเตนใหญ่ ขณะที่สมาชิกกลายเป็นผู้เช่าที่ต้องจ่ายค่าเช่า กระบวนการที่เรียกว่าการกวาดล้างไฮแลนด์เริ่มต้นขึ้น โดยเจ้าของที่ดินสกอตเข้าทำลายฟาร์มขนาดเล็ก เพื่อเปิดพื้นที่สำหรับฝูงแกะและวัวขนาดใหญ่ การขับไล่ผู้คนกลายเป็นเรื่องปกติในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ถึงต้นศตวรรษที่ 19 ทำให้ชาวสกอตแลนด์จำนวนมากอพยพไปยังอเมริกาเหนือในช่วงเวลานั้น ในปี 1748 ฝรั่งเศสและอังกฤษได้ลงนามสนธิสัญญาเอ็กซ์ลาชาเปล ยุติสงครามสืบราชบัลลังก์ออสเตรีย ภายใต้เงื่อนไขสัญญา ฝรั่งเศสต้องยุติการสนับสนุนกลุ่มจาโคไบต์และขับไล่เจ้าชายชาร์ลออกจากดินแดนฝรั่งเศส พระองค์จึงต้องใช้ชีวิตในฐานะผู้ลี้ภัยออกเดินทางพำนักในดินแดนต่างๆทั่วยุโรป ยังพรีเทนเดอร์ผู้นี้ยังกล่าวอยู่เสมอว่า ข้าพเจ้าควรจะตายกับเหล่าทหารของข้าพเจ้าที่คัลโลเดน กลายเป็นตำนานโรแมนติกที่ถูกเล่าขานในบทเพลงและนิทานพื้นบ้านตลอดมา หากแต่ว่ายุทธการคัลโลเดนที่เกิดขึ้นในปี 1745 นั้น ถือเป็นจุดจบความพยายามฟื้นฟูราชวงศ์สจ๊วตอย่างสิ้นเชิง และไม่มีกองทัพจาโคไบต์ใดๆก่อกบฏขึ้นอีก ราชวงศ์ฮันโนเวอร์สามารถปกครองบริเตนต่อมาโดยไม่มีภัยคุกคามภายในที่สำคัญ ปี 1760 พระเจ้าจอร์จที่ 3 แห่งฮันโนเวอร์ขึ้นครองราชย์ ปี 1766 เจมส์ เอ็ดเวิร์ด โอพรีเทนเดอร์สิ้นพระชนม์ ส่วนเจ้าชายชาลี ยังพรีเทนเดอร์ สิ้นพระชนม์ด้วยโรคหลอดเลือดสมองที่กรุงโรม ในอีก 22 ปีต่อมา พระศพของพระองค์ถูกฝังที่มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ นครรัฐวาติกัน เคียงข้างพระบิดาและพระอนุชาของพระองค์